เพื่อนสนิทแอฟ ทักษอรโผล่ยืนยันอีกเสียงหลังมีรูปคู่ทิมพิธา เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยกรี๊ดฝันเป็นจริงเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรและทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ก็ยังมีการถ่ายรูปคู่ด้วยกันด้วยล่ะค่ะ โดยน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์นั้นก็อยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากกันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าทางด้านแม่แอฟ ทักษอรนั้นก็จะออกมาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นไม่ได้มีอะไรอย่างอื่น แต่ยังไงสายจิ้นนั้นก็ยังฟินอยู่ดีล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนสนิทของแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้โผล่ยืนยันอีกเสียง หลังจากมีรูปคู่กับทิมพิธา แฟนๆกรี๊ดหนักมาก โดยทางด้านเพื่อนสนิทของแอฟ ทักษอรนั้นก็โผล่กลางไอจีเพื่อน พร้อมทั้งพิมพ์คอมเมนต์ไว้ว่า มีเพื่อนเป็นดาราแล้ว เป็นพิธีกรก็แล้ว ยังไม่เคยมีเพื่อนเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งเลยอะ แฮชแท็กรายการฝันที่เป็นจริงไปทางไหนคะ ซึ่งงานเนี้ยก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยกรี๊ดกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะ ขนาดเพื่อนสนิทยังเข้ามาเม้นแบบนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ